สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP Update ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทร.พระนครของเรากันนะคะว่าในช่วงนี้นั้นมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นกันบ้าง คุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะติดตามรับฟังกันได้ผ่านช่องทาง YouTube นะคะได้ที่ RMUTP LIVE ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่นำมาฝากกันค่ะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในมทร.พระนครของเรานะคะสำหรับข่าวแรกมาดูกันที่ทางด้านของคณะศิลปศาสตร์ค่ะที่มีการฝึกประสบการณ์ภาคสนามให้กับนักศึกษานะคะในการที่จะเก็บเส้นทางสายอีสานตอนล่างนครราชสีมาบุรีรัมย์แล้วก็ลพบุรีค่ะ นักศึกษาสาขาวิชาการท่องเที่ยวชั้นปีที่2ค่ะของคณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนครนะคะจำนวน 26 คนค่ะน้องๆได้ออกไปฝึกประสบการณ์ภาคสนามนะคะในการเก็บเกี่ยวเส้นทางการท่องเที่ยวในจังหวัดนครราชสีมาหลักเกณฑ์ของกรมการท่องเที่ยวนะคะก็จะเป็นโครงการฝึกปฏิบัติการนำเที่ยวตามหลักเกณฑ์ของกรมการท่องเที่ยวนั่นเองซึ่งการเดินทางในครั้งนี้นะคะก็จะมีคณาจารย์สาขาวิชาการท่องเที่ยวร่วมเดินทางไปกำกับดูแลนักศึกษา3ท่านด้วยกันนะคะได้แก่ดร.นนณพรกิติศรีปัญญาค่ะดร.นิตินันท์ศรีสุวรรณและอาจารย์ญาณธรเทียนถาวรนั่นเอง สำหรับทริปนี้นะคะนักศึกษาก็ได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพด้านของการนำเที่ยวในฐานะที่เป็นมัคคุเทศก์เลยนะคะประวัติศาสตร์ศิลป์และอารยธรรมอีสานใต้พร้อมกับเสริมทักษะด้านของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าจริงในวิชาชีพด้านการท่องเที่ยวอีกด้วยแหละค่ะเรียกได้ว่ามาเรียนกับทางคณะศิลปศาสตร์มทร.พระนครในสาขาวิชาการท่องเที่ยวนะคะชื่อสาขาก็บอกอยู่แล้วว่าเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวเด็กๆในทุกชั้นเรียนนะคะก็จะได้ออกไปฝึกประสบการณ์ภาคสนามอย่างครั้งนี้นะคะก็เดินทางไปกันที่เส้นทางสายอีสานตอนล่างนครราชสีมาบุรีรัมย์แล้วก็ลพบุรีเพื่อที่จะให้เด็กๆนักศึกษาได้เรียนรู้การฝึกปฏิบัติจริงเกี่ยวกับการนำเที่ยวตามหลักเกณฑ์ของกรมการท่องเที่ยวเลยค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่ทางด้านของนักศึกษาสาขาวิชาการอาหารและโภชนาการค่ะที่มีการจัดสัมมนา My Dream Chef and I เชฟในฝันกับฉันสู่การเป็นเชฟค่ะโดยน้องๆนักศึกษาสาขาวิชาการอาหารและโภชนาการค่ะของคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะได้มีการจัดสัมมนาวิชาการในหัวข้อ My Dream Chef and I เชฟในฝันกับฉันสู่การเป็นเชฟค่ะจัดขึ้นโดยนักศึกษานะคะสาขาวิชาการอาหารและโภชนาการบูรณาการร่วมกันระหว่างวิชาสัมมนาคหกรรมศาสตร์นะคะแล้วก็วิชาการผลิตและบริการอาหารในสถานประกอบการค่ะดำเนินการสอนโดยอาจารย์วรธรป้อมเย็นนะคะแล้วก็อาจารย์เปรมรพีอุยมาวีระหิรัน สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกันนะคะเป็นการแชร์ประสบการณ์การทำงานในสายอาชีพเชฟนะคะซึ่งก็เป็นอาชีพในฝันของนักศึกษาในหลายๆคนของคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์เลยทีเดียวค่ะเป็นการเพิ่มพูนความรู้นะคะความสามารถและก็ประสบการณ์ให้กับผู้เข้าร่วมสัมมนาธุรกิจร้านอาหารพร้อมกับสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่สนใจในอาชีพเชฟนั่นเองค่ะสำหรับการสัมมนาในครั้งนี้นะคะได้รับเกียรติจากเชฟทีน่าธีรกัญญาตั้งสุวรรณรังสีนะคะอาจารย์ประจำสาขาวิชาศิลปะและเทคโนโลยีการประกอบอาหารมหาวิทยาลัยรังสิตแนวอาหารตะวันตกเป็นวิทยากรที่จะมาให้ความรู้กับผู้ที่สนใจแล้วก็นักศึกษาในครั้งนี้ค่ะโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนภพโสดโยมค่ะคณบดีคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ก็เป็นประธานในพิธีเปิดงานพร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและก็นักศึกษาให้ความสนใจเข้าร่วมชมงานกันเยอะทีเดียวเลยค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่ทางด้านของนักศึกษาสาขาวิชาออกแบบแฟชั่นและสินค้าไลฟ์สไตล์แขนงวิชาออกแบบแฟชั่นของคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะที่ได้มีการเข้ามาศึกษาดูงานนะคะการวิเคราะห์และทดสอบเส้นใยรวมทั้งการสร้างลวดลายบนผืนผ้าด้วยเทคนิคการย้อมสีจากครามธรรมชาติแบบใหม่ค่ะ โดยท่านอาจารย์แล้วก็นักศึกษาชั้นปีที่1นะคะจากสาขาวิชาออกแบบแฟชั่นและสินค้าไลฟ์สไตล์แขนงวิชาออกแบบแฟชั่นจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ของราชภัฏสวนสุนันทาจำนวน 36 คนด้วยกันนะคะได้เข้ามาศึกษาดูงานเกี่ยวกับการวิเคราะห์แล้วก็ทดสอบเส้นใยนะคะรวมไปถึงการสร้างลวดลายบนผืนผ้าด้วยเทคนิคการย้อมสีแล้วก็เพ้นสีครามจากธรรมชาติแบบใหม่ที่คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นของราชมงคลพระนครของเราค่ะโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัตนพลมงคลรัตนาสิทธิ์ดร.เกษมมณรุ่งวิทย์อาจารย์ไกรฤกษ์วิเศษพันธ์นะคะอาจารย์ณัฐธิดาเริงธนพิบูลนะคะแล้วก็นางสาวหทัยทิพย์สีชมพูเป็นวิทยากรแนะนำให้กับนักศึกษาและอาจารย์ได้เข้าเยี่ยมชมคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นในครั้งนี้ค่ะและสำหรับหน่วยงานใดหรือว่าองค์กรใดก็ตามนะคะที่มีความสนใจเกี่ยวกับการวิเคราะห์แล้วก็ทดสอบหาชนิดและปริมาณเส้นใยนะคะก็สามารถที่จะติดต่อเพื่อเข้ามาศึกษาดูงานหรือเข้าอบรมนะคะกับทางคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นของราชมงคลพระนครของเราได้เลยโดยเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นของมทร.พระนครได้เลยนะคะ มาดูกันต่อที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบค่ะที่ได้นำนักศึกษาเข้าไปศึกษาดูงานบริษัท Architect 49 จำกัดนะคะแล้วก็บริษัทในเครือ 49 Group ค่ะ สาขาวิชาสถาปัตยกรรมนะคะจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบราชมงคลพระนครค่ะโดยอาจารย์พิมพวรรณ ภักดีสุวรรณอาจารย์ดร.ศาสตราศรีหาภาคอาจารย์นพดลคลายวิเศษและอาจารย์วีรพัฒน์กระหม่อมทองค่ะได้มีการนำนักศึกษาชั้นปีที่ 4 ของสาขาวิชาสถาปัตยกรรมค่ะเข้าไปศึกษาดูงานที่บริษัท Architect 49 จำกัดและบริษัทในเครือ 49 Group นะคะในรายวิชาโครงงานวิทยานิพนธ์และวิชาชีพทางสถาปัตยกรรมค่ะเพื่อที่จะให้เด็กๆนักศึกษาชั้นปีที่ 4 นะคะซึ่งก็กำลังจะจบการศึกษาแล้วได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับวิชาชีพทางด้านของสถาปัตยกรรมทางเลือกการปฏิบัติวิชาชีพขั้นตอนการปฏิบัติวิชาชีพสถาปัตยกรรมนะคะการกำหนดหัวข้อวิทยานิพนธ์การรวบรวมข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะรวมไปถึงการนำเสนอโครงร่างวิทยานิพนธ์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการจัดทำโครงการวิทยานิพนธ์ด้วยแล้วก็ยังเป็นการเพิ่มทักษะเสริมสร้างความรู้นะคะแล้วก็ประสบการณ์ให้กับนักศึกษาเพื่อนำไปใช้การปฏิบัติงานจริงๆด้วยซึ่งครั้งนี้ค่ะได้รับเกียรติโดยวิทยากรก็คือคุณสมเกียรติโลจินดาพงศ์ค่ะรองกรรมการผู้จัดการบริษัท Architect 49 จำกัดคุณอารักษ์อุยยามพันธ์นะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท Landscape Architect 49 จำกัดและวิทยากรท่านอื่นๆอีกในบริษัท Interior Architect 49 จำกัดแล้วก็ในเครือ 49 Group นะคะที่ให้ความอนุเคราะห์ในการบรรยายค่ะซึ่งทางคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบนะคะก็ที่ได้พาเด็กๆนักศึกษาเข้าไปเยี่ยมชมงานในครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าได้รับความรู้ได้รับประสบการณ์ดีๆจากผู้ที่อยู่ในแวดวงการทำงานนะคะเพื่อที่จะให้เด็กๆชั้นปีที่ 4 ที่เตรียมพร้อมกำลังจะจบการศึกษานะคะได้เรียนรู้นะคะถึงเทคนิควิธีการต่างๆในการทำงานที่เกิดขึ้นจริงหลังจากที่เรียนจบนั่นเองค่ะ ทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวค่ะไปดูข่าวจากทางคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะที่ได้ร่วมมือกับทางบริษัทไทยออยล์เอเนจีเซอร์วิสจำกัดค่ะจากกิจกรรมแนะนำธุรกิจกลุ่มไทยออยล์แล้วก็เปิดรับสมัครงานให้กับนักศึกษาชั้นปีสุดท้ายศิษย์เก่าแล้วก็ผู้ที่สนใจได้สมัครกันด้วยซึ่งครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณมาโนชดารากรณอยุธยานะคะนักสรรหาและคัดเลือกบุคคลเป็นวิทยากรในการจัดกิจกรรมแนะนำธุรกิจกลุ่มไทยออยล์แล้วก็บรรยายในหัวข้อเรื่องเตรียมตัวก่อนการสัมภาษณ์งานค่ะซึ่งภายในบริษัทกิจกรรมภายในบริษัทไทยออยล์เอเนจีเซอร์วิสจำกัดนะคะก็ได้เปิดรับสมัครแล้วก็สอบข้อเขียนเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้มีช่องทางในการทำงานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยละค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะยังได้ร่วมมือกับทางสถาบันอัญมณีเครื่องประดับไทยและการออกแบบรวมถึงสถาบันสหวิทยาการดิจิทัลและหุ่นยนต์ของราชมงคลพระนครค่ะได้ร่วมกันออกบูธกิจกรรมแนะแนวการศึกษาและอาชีพนะคะนิทรรศการวิชาการปีการศึกษา 2565 การส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนด้วยการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแนะนำแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตรการเรียนการสอนการสอบคัดเลือกนะคะเพื่อที่จะมาเรียนต่อระดับปวช และปริญญาตรีให้กับน้องๆนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นแล้วก็มัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนสตรีนนทบุรีอีกด้วยแหละค่ะเรียกได้ว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นในราชมงคลพระนครของเรานะคะในทุกสาขาวิชาในทุกคณะนะคะก็จะมีการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการส่งเสริมความรู้เพิ่มพูนความรู้นอกห้องเรียนให้กับเด็กๆอยู่เสมอเลยสำหรับผู้ปกครองท่านใดหรือว่าน้องๆท่านไหนที่สนใจอยากจะมาเรียนต่อนะคะที่ราชมงคลพระนครของเรานะคะตอนนี้ก็กำลังเปิดรับสมัครอยู่ด้วยนะคะสำหรับนักศึกษาใหม่ที่จะเป็นเด็ก2566ของราชมงคลพระนครนะคะตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครอยู่สามารถเข้าไปดูรายละเอียดคณะต่างๆแล้วก็สาขาต่างๆที่สนใจกันได้ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของเรานะคะได้ที่ rmutp.ac.th ได้เลยหากว่าสนใจคณะไหนสาขาวิชาใดก็สามารถสมัครผ่านช่องทางออนไลน์กันได้ทันทีเลยนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาสำหรับฝนและ RMUTP Update แล้วนะคะครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆนำมาฝากกันอีกอย่าลืมติดตามรับฟังกันด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ